สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้อีสานบ้านสามพร้าวของเฮา
เก็บสะเดานะ
พามาทุ่งนาพี้ล่ะครับ มานาตามีพี้ละ มื้อนี้พามากินข้าว ป่าอยู่นาพี้ล่ะเด้อครับเด้อ มาเอาบรรยากาศครับ โอ้ย ท้องฟ้ามืดแล้วครับนี่ ลมก็มาแล้ว เบิ่งฝนกำลังสิมานะครับพี่น้องเอ้ย
คนค่อยไปเอาแล้วนะ
มาเด้อครับ มากินข้าวสวยนำกัน
คนแต่
เดี๋ยวสิพาไปใส่มองอยู่สาพู้นล่ะครับ เอาปลามากินสวยครับผม
ได้เลยน้อง
เอาคือยึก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 แต่ว่า บ่ขาเลยบ่
ตำอีกแล้วตำอีกสองสามเทียแล้วพุ่นตึ้งตึ้งอยู่เนี่ย
ติดแล้วนั่นนั่นนั่น ติดอยู่ตรง
เอานอนนอนตัวใหญ่เลย
มันบ่พัน
อุ้ยอุ้ยตำข้างไหนอีก
เฮ้ยนั่นนี่นี่ต่ำลงไป
อุ้ยอุ้ยตำอีกแล้วนะตำอยู่เนี่ย
นั่น
อย่างนะ
อุ้ย อุ้ย
จะเฝ้ายก
โอ้ย
อย่าเฮ็ดให้
เอามาจับไว้นะที่ลุงกดที่ลุงหา
จับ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 
ติดแล้วเหรอ ว่าจะลงไปได้ไหม
จับ
มึงจะถ่ายตัววิดีโอน่ะ
หน้าเดี๋ยวหน้า ไล่มึงให้มันพันก่อนหน้าไล่มึงให้มันพันก่อนให้มันออกมา
ให้มันย่อนย่อนมันสิได้พัน
แมน
โอ้มีแต่ผู้รู้
บ่ได้จักเทื่อ
จงกล้องอยู่เว้ย
เออมีแต่ผู้รู้เด้
ทางผมมันก็ต่ำเลยพี่
เอามันก็ยังว่า
ถ้ามันเค็งมันสิถอย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พุ่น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 โอ้ยพุ่นน่ะ
ทางไหน
พุ่นพุ่นอยู่เรื่อย
ทางไหน
บอมันยึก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 เอ้ย
เอาเบิ้งได้เสี่ยวให้เบิ้ง
ทางไหน
นั่นมองหันมันจมน่ะนั่นแมนแน่นอนป่าดึงลงนั่นเนาะ
ทางนี้ล่ะ
พี่ทางพี่ เห็นบ่นั้นเอ้ยตรงนั้นมันจมน่ะนะป้อมมันน่ะ
มีปลาคอนำเด้อแต่ว่าตัวน้อยปลาคอเด้อ
โอ้ยหึกหึกหึกแน่นอนพุ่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 นถึกกันนั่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 น
ฮะมีปลาคอนำอยู่แต่ว่าตัวน้อยนะปลาคอตัวนั้น
แมน อยู่
อยู่บ่
พันมันคาบ
มีเลย
เอามันคือจม
มันบ่พัน
เอา
ติด
มองแปดกันยังอยู่
ตุ้ย
ตัวหนึ่ง แต่ละ
เอาอันมันคันคือจมได้แล้วบ่
บ่
ห่วย
ต่ำอยู่นะ
มันถอยขึ้นมา
เฮ้ยได้แล้ว
เดี๋ยวพ่อว่าได้เหรอ
เฮ้ย
ได้ตัวน้อยตัวใหญ่
โอ้ยพอดี
เฮ็ดหยังอยู่
เอานี่เนี่ยซิดเอาแห้งๆปึ๊บ เออโอ้ยหายห่วงว่างหันน่ะรุ่น
เห็นบ่แบบเนี้ย
อุ้ย
รุ่นนั้น
เฮ้ยทางพุ่นอีก
นี่น้อย
โอ้น้อย
เอามาเอามาปิ้งปิ้งปิ้ง
นี่เดียว
โอ้ยถืออีกแล้ว
อุ้ย
นอน
โอ้
นั่นเนาะ แล้วก็บ่แกนบ่ได้กิน
โอ้ยเนี่ยโอ้ยเนาะ
โอ้ยกันเป็นปลาดุกนั่นเรียบร้อย
เออ
มันเป็นปลาคอปลาอย่างมันหลุดแล้วนี่
โอ้ยเป็นปลาคอจะปักหน้านั่นแหล้ว
ซิด โอ้ยตัวนี้แหม่นะตัวนี้ใหญ่
เออโอ้ย
บ่อยู่
นี่ตัวนึงอยู่นี่
เห็นว่าโอ้สองสอง เอา
อุ้ย
อย่าให้หลุดอย่าให้หลุดเอานอนคู่กัน
โอ้หมานเว้ย
หมานตัวหลักพี่
แม่นบ่
หมาน
เอา
ตามอีกแล้ว
อีกแล้ว
นี่นะโอ้
นี่ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
โอ้สานี่หมานหมานหมาน
โอ้
เอาไปเอาขึ้นไปไว้หลายโตแล้วนี่มาย่ำรอบนี่
จะสั่นจะสั่น
มันดิ้นนี่แหล้วบ่ได้สั่นเนี่ยมันดิ้น
แต่วันได้หลายละสั่น
ยกเข้าจนจำนี้เลยนะมันนี่หลุด
โอ้จกเหงือกเลยว่ะ
จกเลยแล้วมันสิหลุดมือ ใต้เอาใต้
กันนะซิด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไหนพระที่ทั้งนี้
คืออยู่วางนี่เหรอนี่
ไม่อีกนี่นี่มึงนี่นี่เด้ทางพี่
โอ้ยพุ่นน่ะโอ้คือมีแต่ตะเพียนว่ะ
แล้วปล่อยจะตะเพียน
งานว่ะเออนี่หลังค่อย
ไหน
บ่แต่ปล่อยนวลจันทร์นี่น่ะ
บ่ได้ปล่อย
แต่ตะเพียนใหญ่เร็วใหญ่ไง
แม่นอยู่
หมดยังน่ะ
ยังยังยังนั่นน่ะตัวหนึ่งอยู่ข้างน่ะ
ไม่เอาอย่างมาใส่บ่เนี่ย
เอาเดี๋ยวค่อยเอามาเดี๋ยวค่อยเอามา
อันถือไปอันถือบ่เบิดเด้อ
หนึ่งสองสามสี่สี่คน
ในเดี๋ยวคุบ่แม่นบ่
แมนแมน
นั่นแหละมันอยู่ฟัง
นี่ขนาดเปรมบ่ลงน้ำนี่แน่นบ่
ไป
เฮ้ยใหญ่ผมลงยังวะ
เออ
ใหญ่ผมลงยังวะ
ห่างย้อห่างขี้จวดกันเลย
นี่ตัวหนึ่งว่าโอ้สองเอ้ยนี่นะโอ้โอ้มองแปดติดเต้าหัว
มันตัวใหญ่เด้ต้องมอง10 12
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจกจกจกมันที่ตายในน้ำเอ้ย
ค่อยเอาออกขาด
เบิดแล้วป่าฟุ้งนี่
โอ้ยจังก็บ่เบิด
เห็นหลายอยู่
โอ้ย
ถุงละ200
ร้อยหนึ่งว่ะ
ถุงละ200
โอ้ยถุงละร้อยหนึ่ง
ป้าน่ะ มันให้ถุงละร้อยเองมั้ง
เออให้ถุงละร้อยเองดิ ได้กินหลายเที่ยวแล้วเหมือนหมู่เขาดอนก็เมาเที่ยวนึงแล้วเมาเป็นเมาสุดกวนยังบ่เคยลงจากเที่ยวเนาะมอง
ยังถือกหลายเห็นบ่ถือกหลายเห็นบ่ช่วงนั้นน่ะ
เออถือกหลาย
เพราะว่ายังบ่เคยลง
มองลงเที่ยวแรกน่ะแต่ว่ามันตู้บ่ใหญ่ปานนี้เพิ่นเอามอง
มันได้ว่างไปอยู่
หลุดแล้วตัวนี้น่ะ
มันจังได๋หน้าเพิ่นบ่ล่ะ
ฟังแล้วอ่ะ
มันมีแค่สอง
เอากระสองเดี๋ยวเอา
ว่าเรากินตัวเดียว
เอาเก็บม่วงเลยเก็บเลย
โอ้ยพุ่นน่ะ
เอาถุงมาแล้วมันเก็บมาเก็บได้ถุงเลย
พุ่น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 
เก็บได้น่าเลยน่าจะ
บ่ได้กินแล้ว
จักโตจักโตโอ้
เนี่ยเนาะลาบเนาะ
มีแต่บักบึกบึกทั้งลาบทั้งต้ม
สุดยอดเลยเฮาเลียดมันคือแดงดี
มันสดมันสด
สวยเลยนี่กี่ตัว
อยู่พี่ซียกมายกมา โอ้
แม่นซี่บ่ล่ะ
สี่ สี่พุ่น
หมดเลย
มึงผูกอยู่หลังนี้ทั้งนั้นน่ะ
บ่เหลว
เอา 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 เอา
หาแนวไว้ใส่มองเนี่ย
เดี๋ยวไปเอาแนวใส่มองก่อน
โลกว่า ใส่ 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 ใส่
เนี่ย
โอ้ พุ่น
คือตัวเดียวนี่บ่ คือว่าส่ำนี้กำลังแซ่บปิ้ง
นั่นน่ะปิ้ง
รุ่นนี้
โอ้ ห้าโต
หลุด
นั่น นั่น อยู่หั่นอีก อยู่หั่นอีก เลยมาอีก
นี่อยู่อะ
มี มี มี
โอ้ย ถึงจับมองเนาะ โอ้ย หลุดแล้วเนาะ ตัวนี้ใหญ่เด้ หยิกไว้ก่อน
เออ
ตัวนี้ใหญ่ อู้ เกือบหลุด
เอ้า มันคือหลุดปุดวะ
มันถืกบ่ดีเนาะ ของมันบ่นั่นน่ะ มันตัวใหญ่มัน
สองตัว 2 โลวะ
สองตัวโล
บ่ อยู่ในนี่นะ
อุ้ย เกิน บ่ต่ำกว่า 4 อะอยู่เนี่ย
โอ้ย มองลำบาก ทั้งต่ำทั้งมองทั้งปวดป้าเนาะ
เออ หนีบ หนีบ หนีบ
มานำกันเลยเด้นี่
มันก็สิเป็นหมู่กันตอนบ่
ไป มันตัวใหญ่ก็กูใจกล้า มันไปนำตัวใหญ่เลย
ใครอยู่นะว่า ล่า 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 พวกตัวไปรอดเด้ <laughs> รอดเด็กน้อยไปก่อนเนาะ
น้อยติดก่อน
เด็กน้อยรอด เจ้าของใหญ่ เออ เจ้าของคานบ่บัด
เออ วันตัวหนึ่งอยู่นี่เหรอนี่
ใช่มีอยู่อ่ะ
เออ วันอยู่นี่เหรอนี่ เห็นปะ
จักแล้ว
บ่มี
หมดแล้วบ่ นี่ เนี่ย ก็เห็นมันหยึกๆ อยู่
เออ เหลือลาบเอาเมียหนึ่ง มันเป็นมันป่าสานี่นะ ปิ้งนี่ไฟลุกวื้อๆ นะ
เจ้าหวานสิหน่อยว่า 4 โลบ่อยู่
เออ โอ้โหนะ โอ้ มีแต่ตัวมันๆ ไข่นี่เดือน 6 นี่ตึง โอ้ย เป็นถ้วยพู้นแล้วนี่
นี่ล่ะ ซุ้มเขาบาน่ะ บาไข่เป็นล้านๆ ฟอง
แม่นบ่ เอาไข่ปลา
ไข่ปลา 200-300 ค่ะ
ก็สิกินไข่มื้อละนั่นซั่นบ่ กินไข่มื้อละล้านหน่วยซั่นบ่
พ่อใหญ่สาเด้ล่ะเนี่ยบาน่ะ พ่อใหญ่สา
บ่ระบุซั่นว่ะ
พ่อใหญ่สากับพ่อใหญ่ฮิโน่บา
อ๋อ
เจ้าจะคิดยากอีหยัง ไข่ด้ามล้าน 2 ล้านน่ะ ไปซื้อไข่ปลามาจากตู้สองตู้
เอาหมดแก้วมาให้นะครับ
นี่ว่ะ
เออ
มีทั้งกุ้งทั้งปลา โอ้
เอา
โคโบโกซิตี้ของเขา
กุ้ง
กุ้งก็มานะครับนี่ กุ้งอยูสา
ฮะ แต่มี
ขา
ก็ได้อยู่สา
ขา เอายก สาตามีกุ้งน่ะ โอ้ย มาเลยครับนี่
กุ้งก็ได้ว่าติ
กุ้งก็มี ปลาก็มี เพียบ
เปลาเฮียเด้อ
อ้ย ไข่มดแดง อาหารเอ้ย
แบบไม่ได้ตั้งตัวเลย
นี่อ่ะ กุก ยืมโตมาจากร้านอาหารคุณเนสนี่ สั่งมาโดยตรงเลยจากร้านอาหาร
ราคาเท่าไหร่ก็
เอานี้ก็ได้
ก็ไม่ว่านะครับ วันนี้กินดูเดือด เลือดพลั่งนะครับ
ขอขึ้นเฮ็ดนี้แป๊บหนึ่ง
ครับ นี่คนช่างซ่อมหลังคาก็มา นี่ เอาซ่อม
สั่งปุ๊บมาปั๊บ ฝนตกก็มา
นี่ล่ะ บรรยากาศของแท้
เอาจังสิรู้ว่าหม่องใดรั่ว
มีเมนูนี้รู้สึกว่าจะ
คักคักคัก
10,000
อย่าให้กับเกี่ยวผ้าเหี่ยเด้อ
โอ้ย
ว่ากินเด้
โอ้ มันไหลเยิ้มมาเรื่อยๆ
เอา มันนั่นอยู่แล้วล่ะ
แต่มีเจ้าขึ้นมานะ
หยัง บ่
ไข่มดแดง ไข่มดแดง
เอาไม่เฮ็ด เขาไม่เฮ็ด มันดีบ่เนี่ย อันนี้เนาะน่ะ
พอดีน่ะ
พอดี พอดี
เดี๋ยว
โอ้ มันต้องได้แง่ไหมเนี่ย แง่สอดมันเนี่ย
เดี๋ยวไปเห็ดมันมุ่งหรอก
มีลาบปลา ลาบปลาด้วยครับเนี่ย อันนี้ต้ม
นะ แกะออก
ปิ้งปลา
ที่ว่าทำของกะทิหน้าว่ะ เพราะว่าถ้าแกะออกได้มันก็นั่นเลยเนี่ย มันก็สิบ่หัว
บ่หัว แกะออกเลย
มันลวด
แกะออกเลย
หน้าบ่เห็นเลย
นั่น
ผมจะ
เจ้าบ่มักขมบ่
ว่าว่ะ
ถ้าสมมุติว่าบางเขาซิมนี่แรงอะ มันเวิร์กแล้ว บัดนี้มาเอามัน
แล้วเอาผักกระเดาไปลวกใส่เนาะก็ขมตัว
พอดีเอาลง
ปิ้งปลากับปิ้งงามดีเลยเหลือง
แม่น
อย่างอีหลีเนาะบ่ได้
โอ้คนรอเห็ด
เป็นคนปิ้งบ่
คนอยู่ที่คนปิ้ง
ต้องการยืมตัวเลยเด้อ
ไปเห็นยังครับ
ไว้มาปิ้งปลาเดี๋ยว บ่ได้ยืม
คือว่าเป็นผู้ดังไฟเด้อนี่ตอนที่เหลือง ดังไฟพอดี
มันเป็นน้ำพุถ่ายรูปอีก
แม่นบอก
อันนี้ก็หอม
อันเดียว แต่ยังบอกมันแซ่บยังไงกันลวก
เผานะคะคนนี้
แต่เขาหอมกว่านี่
กรอบ
ใครว่ามักเผาเพราะว่ามันกรอบๆลวกมันกินได้หมดกันเผานี่มันใหม่ๆเนี่ยมันกินบ่ได้
ต้นย่ายหักเลย
แต่มีไปหมัดใจกกยอหัก
ลมตะกี้น่ะ
ฮะ
มันล้มคักเลย
ลมพอทำนี่เอ้ยตกพอทำนี่น่ะ
แต่มันลมดิ
มันต้นพลอย
มันพวงออกมา
ลองดูลุง
ลาบ
หักมุมกลับเลยเนี่ย
โอ้ยยอมนะลาบป่าเขาน่ะ
ต้อง เนี่ยไปเบิ่งด้วยเนี่ย
เอา โอ้ย
ให้เบิ่งดูให้เบิ่งดูมีแขวกันบ่ติ แล่นเขาคอก
เนี่ยใกล้ๆนี่
สุดสุดสุด
เป็นแนว แซ่บ
ผักกระเดา ผัก
แล้วก็สิว่าผักกระเดากินกับหยังก็แซ่บว่าตะลวกเขา
ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่องอีสานบ้านสามพร้าวของเฮาฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ
มันคือวางกัน
ขวดนะผู้เชิญเขาเบิ่งเบิ่งนะ
เป็นผักอีเลิศนี่บ่